สอน ลิงก์ปลั๊กกับสวิตช์ไฟ แบบง่ายรวดเร็วทันใจ มาเริ่มกันเลย เหมือนเดิม มีไลน์ และนิวตันจำไว้ว่า ไฟฟ้า ซิงเกิลเฟส มี2เส้น คือ เส้นไลน์และนิวตัน เริ่มกันที่เส้นไลน์ เหมือนเดิม เข้าเบรกเกอร์ ออกจากเบรกเกอร์ ไปเข้าที่ รูล่างของปลั๊กไฟ หรือรูบนของปลั๊กไฟก็ได้ จากนั้น ลิงก์ จากอีกรู เพื่อไปเข้าปลั๊กอีกตัว ต่อมา สายนิวตัน อันนี้คือแสดงให้เห็นในวงจรของปลั๊กก่อน นิวตันออกมา ไปเข้าที่รูล่างของปลั๊ก ทำเหมือนกัน ลิงก์ไปที่ปลั๊กอีกตัว แค่นี้ครบวงจรปลั๊กแล้ว สามารถต่อใช้งานใช้ได้เลย ต่อมา วิธีการ ลิงก์สวิตช์กับปลั๊ก ที่เคยบอกไปสวิตช์ห้ามมีเส้นนิวตันเด็ดขาด เราจะลิงก์เอาสายไฟ จากปลั๊ก ไฟจากปลั๊กอยู่ รูบน เพราะฉะนั้นก็ลิงก์จากรูบน ไปเข้า รูใดของสวิตช์ก็ได้ เข้ารูบนออกรูล่างเหมือนเดิม เข้ารูล่างออกรูบน ส่วนมาก ผมจะเข้ารูล่าง แบบนี้ แล้วก็ออกจากรูบน ไปเข้าโหลด ไปต่อหลอดไฟนั่นเอง อ้าว แล้วนิวตันเอาจากไหน นิวตันก็ไปเอาจากปลั๊ก แบบนี้ ยิงตรงมาเลย รูบน จะมี2รู ของแต่ละตัว รูล่างก็จะมี2รูของแต่ละตัว ไม่ต้องแปลกใจ ถ้ารูบนมี2รูแบบนี้ก็คือหน้าสัมผัสมันถึงกัน หน้าสัมผัสมันถึงกัน หน้าสัมผัสมันถึงกัน แบบนี้ถึงกัน รูล่างเช่นกัน หน้าสัมผัสมันถึงกัน มันถึงกัน นะครับ ประมาณนี้